สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ พบกับตัวเทพกระสูบ Channel อีกเช่นเคยนะครับไม้ก็ อ่างเก็บน้ำลำพอกนะครับนานานี่ นะครับ บริเวณด้านหน้าอ่าง วันนี้จะมาซ้ำนะครับกระสูบนะครับ เมื่อวานนี้ เข้ามากับโปรหลังครับนี่ฮะหน้าหลังนะครับ
ครับผมครับ
ครับนี่ฮะ อัดไปเมื่อวานบอกว่า10 กว่าโลว่างั้นนะกระสูบโอ้โหนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาซ้ำนะครับหมาย อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะมีตัว เหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงมาติดตามผลงานกันครับนะวันนี้กับชุด spinning นะครับ UL เช่นเคยครับนะลงหมายหน้าอ่างนะครับ ก็ ตีเลาะไปครับตอนเช้ามัน กระสูบมัน น่าจะอยู่น้ำตื้น นะฮะ ลุยครับ หมายแรกครับ โดดแล้วนะ เอาแล้วหน้าหลัง
ปากว่าไรเนาะ
<laughs> สีทองนะหน้าหลังนะ ตอนเช้า โอ้มีไซส์ด้วยครับนะโอ้รถ โอ้นะ เฮ้ยคือเงียบแต่ บเงียบนะลัง
กระโดด
มุดมุดมุด มุดแบบนี้คืออะไรครับนั่นนะ กระสูบกระสูบกระสูบ อี นั่นนะ สายใหญ่เลยนี่ ลัง <laughs> เอาเลยเด้อ <laughs> โอ้นี่เกี่ยวนิดเดียวนะนี่นั่นหลัง
โหนออกแล้วเว้ยโอ้
ครับนั่นนะโอ้ใส่ บอสเลยครับนี่ นะครับ ใส่ใหญ่เลยนะครับตอนเช้า โอเคครับ ขออนุญาตเก็บนะครับเพื่อไปทำกับข้าวนะครับนะ โอเคครับ อยู่ปะ โอ้โดนครับนั่นนะ ชะโด โอ้ มีไซส์ไหมหน้าหลัง โอ้นั่นนะนี่หน้าหลังตีคอกชะโดครับ อยู่ ลังอยู่ โอ้โห เอาแล้วครับ ชะโดครอกใช่ไหม ไซส์ดีด้วยนะ นี่ฮะ
ว่าไงปั้นไหนวะ
ไซส์ประมาณเท่าไหร่
โลมั้ง
โลเนาะ
โลไม่เยอะ
กบกระโดดครับ นี่ครับนั่นนะชะโดคอก ด้านหลังครับตี <laughs> คอกไม่ช้าเมื่อกี้ฮะ โอ้นี่นะฮะ
น่าจะตัวเมียครับพร้อม
สวยๆเลย
อีกตัวหนึ่งใหญ่เฮีย ปล่อยนะครับปล่อยป่าวะ
ปล่อยไปเถอะ
โรแมนป้าขอกนะ
เรียบร้อย ให้มันได้ไปเลี้ยงลูกมันนะครับ
ป้าคอกอะ ตัวแม่แห้งแต่จอยแห้งพี่
เอา
หันป้าคอกนะแต่ที่เลือกตี้นะ
มันเลี้ยงลูกคือยังคู่กันนึกเอาปะเนี่ย
คู่ กันครับ คือถ้าได้ใส่งามๆนี่
โอ้ด้านหลังเอาแล้ว ใส่ได้ไหม โอ้ได้อยู่ครับ มานะ ไซส์กำลังดีเลย ครับ เก็บนะครับรอบนี้ โดนเหรอหน้าหลัง
โอ้ตัวหน่อย ปกติจะมีแต่ใส่นี้ดีบ่
อย่าไซส์ใหญ่มีอยู่งัดมาแล้ว
สามโต้แล้วนี่ใส่นี่
เอาแล้วนะหลัง บอกว่ามีไซส์ไง แน่แน่แน่ มีไซส์นะหน้าหลังตีไปเลยครับตัวนี้ โอ้นั่นนะ นี่
สวยเลย
<laughs> ไซส์ดีนะ กินลึกด้วยไซส์นี้ ครับนั่นนะ โอ้ไซส์ดีเลยนะครับเช้าเช้าเนี่ย ครับโอเคครับ เอาแล้วหน้าหลัง โอ้มีไซส์ด้วยฮะมุดนะ บอกแล้ววัดมันอยู่นี่วะ เอ๋ไซส์ดีด้วย สวยเลยสวยเลย
เพราะว่าบอลลูดดอกกอไปสินี่
โอ้หน้าหลังก็โดนเหมือนกันครับไซส์ดีครับนั่นนะนี่ โอ้ โชว์หน่อยหน้าหลังโชว์หน่อย นี่ครับ โอเคฮะ โดนแล้วอีกแล้วหน้าหลัง ใช้ได้อยู่นะ ใส่ทอดเลย ใส่นี้ นะ โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้ย ใส่ไม่ใหญ่มากแล้วนี่ ก็โอเคอยู่นะไซส์นี้หน้าหลัง ใช้ได้อยู่ สวยๆเลย
ยกทุ่งแล้วบอก
อยู่ไหมล่ะนะ อยู่นะ บอกแล้วมันหลายครั้งแล้ว หน้าหลังนี่ป่าบัวเลย ใส่ดีด้วย
สวนล่มได้ครับพี่
<laughs> นี่เงียบมาตั้งนานครับ โอ้นี่ใส่งามเลยนะ ใช้ได้เลยครับไซส์นี้ ครับ
ไปโหมันหมด เลยบอกพี่ว่าเอาเรือลงไง แต่เงี้ยนั่นแหละมัน ติดตีปวด
โอ้ดูดไปเลยล่ะ มีไซส์ไหมนี่ด้านหลัง โอ้คันจน อุ้ย
บอกเขาละมั้ง
จนดูดไปเลยเมื่อกี้ดูดเหยื่อเลยครับนะ อุ้ย โอ้ยห่างๆถ้าไซส์นี้ก็โอเคอยู่นะ นี่ฮะนั่นนะ
7-8 ขีดเลยของพี่พวกอันนี้ที่ว่ายังไงร่วมกันตังมึง
ขนาด ตัวครับนั่นนะ
โอเคเลย
มันจะมีบอกของมันนะก็ใส่ เครื่อง คันที่ข้านทุบก็เอาเครื่องนั่นยังเครื่องกึ่งเครื่องปั๊ม
เครื่องปั๊มได้บ่
แผ่นทองเหลืองก็ หาเสือ เขาเทสคลิปเขาก็เอานี่เขาก็เอาแบรนด์เขาขึ้นจังสินะ ตัวเทพกระสูบรัวแบบว่าเหลี่ย โอ้โดนแล้วหลัง มีไซส์ด้วย โอ้กำลังพูดถึงแบรนด์ตัวเทพกระสูบเลยนะ
ไปเบิ่งพี่ เอาด้วย เอาหลุดด้วย เบ็ดเปล่าวะ
ตะขอดีอยู่ตะขอ ของไอ้ แบรนด์ฮุกนะครับนี่
วันนี้ยังได้แสบนิ้วเจ้าวะ
ตะขอสปูนครับ นี่ฮะ โอ้ยอดลงทั้งนานแล้วทีมงาน
มาใกล้
โดนแล้วนะหลัง มุดด้วยนะนี่หลัง
นานๆที่ใส่หนึ่งประวาน
มีไซส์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  โอ้มีไซส์ปะ
ร้อยหนามาวะ
ขอหยามา ได้อยู่ โอ้นึกว่าตัวใหญ่มันเกาะหญ้ามานี่ นั่นนะ ถือว่ายังพอได้ครับนั่นนะผลงานเช้านี้นะครับกับน้าหลังนะครับนี่ ประมาณ10 โมงนะครับ
เหมือนเดิมครับ
กลับมาซ้ำ
หมาน
นะครับก็ ใช้ได้ครับนานานี่มีแต่ไซส์สวยๆเลย นะครับ
โอ้คนนะ
บริเวณหน้าป้ายนะครับนี่อ่างน้ำพอกมาได้ครับ
ได้เรือ
<laughs> วันหยุดด้วยนี่ นั่นนะคนเยอะครับ แต่ก็ยังมีแต้มกลับบ้านนะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยวันนี้ก็ถือว่า รอดแห้วอยู่ นะครับนั่นนะก็ คงจะขึ้นแล้วนะครับวันนี้เอาประมาณนี้ก็พอแล้ว นะครับกับแต้มสวยๆ กับน้าหลังนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ